สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SunshineTarot นะคะ ช่องพี่หมอดูได้ทุกเพศทุกวัยแทนเพศกันเอาเองได้เลยนะคะ มาเช็คพลังงานนะคะว่า เขามองคุณเป็นคนอย่างไรในสายตาของเขานะคะ หลังจากที่คุยกันกับคุณครั้งล่าสุดนะคะ ไม่ว่าคุณจะคุยอะไรกับเขาก็แล้วแต่นะคะ เขาเองมองคุณเป็นคนอย่างไรนะคะ พี่หมอจะใช้ไพ่ทั้งหมด2สำรับในการทำนายในครั้งนี้นะคะ คือไพ่ Oracle 1สำรับแล้วก็ไพ่ยิปซี1สำรับนะคะ เข้ามาแล้วติดตามเป็นค่าครูให้กับช่องพี่หมอด้วยนะคะ เม้นไลค์แชร์นะคะ repost คลิปนี้เป็นค่าครูกำลังใจกับช่องพี่หมอด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานสื่อพลังงานมาที่หน้าไพ่ของพี่หมอนะคะ พี่หมอขอเช็คพลังงานวันเดือนปีเกิดของคุณและเขานะคะ ลัคนาราศีนะคะ ตัวเลขนะแทนตัวเลขเป็นบ้านเลขที่ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถได้เช่นกัน นะคะ เพื่อ confirm คำทำนายนี้เป็นของคุณ 80-100% นะคะ เขามองคุณเป็นคนอย่างไรในสายตาของเขานะคะ ขอเช็คพลังงาน พลังงานมีเลข 12 เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะตามที่พี่หมอแจ้งไปเลย 12 วัน 12 สัปดาห์นะคะ หรือคนที่เกิดในเดือนธันวาคมได้เช่นกัน พลังงานเลข 2 โอ้2 2 มาสูงมากเลยนะคะ พลังงานมีเลข 2 เข้ามาเกี่ยวข้อง 2 วัน 2 สัปดาห์ได้เช่นกันนะคะ คนเกิดวันอังคารในเดือนกุมภาพันธ์ก็ได้ด้วยนะคะ พลังงานเลข 9 เข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ คนเกิดในเดือนกันยายน 9 วัน 9 สัปดาห์นะคะ หรือคุณคุยกันครั้งล่าสุด 2 ชั่วโมงที่แล้ว 9 ชั่วโมงที่แล้ว 12 ชั่วโมงที่แล้วได้เช่นกันนะคะ Wednesday พลังงานคนเกิดวันพุธค่ะ มีเลข 4 เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ วันพุธในเดือนเมษายนได้ด้วยนะคะ มีเลข 4 เข้ามาเกี่ยวข้อง 4 วัน 4 สัปดาห์ คุยกันผ่านมาล่าสุดวันพฤหัสที่แล้วก็ได้ หรือ 4 ชั่วโมง 4 สัปดาห์ 4 วันที่แล้วก็ได้เช่นกันนะคะ วันพฤหัสในเดือนเมษายนได้ด้วยค่ะ มีเลข 3 เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ 3 สัปดาห์ 3 วัน 3 ชั่วโมง คนที่เกิดในวันพุธเดือนมีนาคมได้เช่นกันค่ะ ทัวรัสลัคนาราศีพฤษภค่ะ มีเลข 2 เข้ามาเกี่ยวข้อง 2 สัปดาห์ 2 เดือนนะคะ แล้วก็ คนที่เกิดในวันอังคารของเดือน พฤษภาคมได้เช่นกันนะคะ เวลาที่เกี่ยวข้องนะคะ 21.04 20.05 ค่ะ พลังงานมีเลข 10 เข้ามาเกี่ยวข้อง 10 วัน 10 สัปดาห์ หรือคนที่เกิดในเดือนตุลาคมได้เช่นกัน พลังงาน Pisces ลัคนาราศีมีนค่ะ มีเลข 12 มาเกี่ยวข้อง 12 วัน 12 สัปดาห์ 12 เดือน คบหากันตั้งแต่ 1 เดือนขึ้นไปก็ได้เช่นกัน เอ้ย 1 ปีขึ้นไปขออภัยค่ะ เวลาที่เกี่ยวข้อง 19.02 20.03 ค่ะ พลังงาน Sunday คนที่เกิดวันอาทิตย์มีเลข1มาเกี่ยวข้องวันอาทิตย์ในเดือนมกราคมได้เช่นกันนะคะ พลังงาน Tuesday คนเกิดวันอังคารค่ะมีเลข3เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ พลังงานมีเลข5เข้ามาเกี่ยวข้องคนเกิดวันศุกร์ในเดือนพฤษภาคมได้เช่นกันนะคะ5วัน5สัปดาห์นะคะ มาเริ่มต้นคำทำนายได้เลยนะคะ เขานะคะมองคุณเป็นคนอย่างไรนะคะในสายตาของเขาหลังจากที่คุยกันครั้งล่าสุดนึกถึงหน้าเขาคนนั้นนึกถึงชื่อเขาคนนั้นนะคะ สื่อพลังงานมาที่หน้าไพ่ของพี่หมอนะคะ เขารู้สึกอย่างไร เขามองคุณเป็นคนอย่างไรในสายตาของเขาที่คุยกันล่าสุดไปนะคะ โอ้พลังงานนะคะ Page of Swords พลังงานเด็กถือดาบ บางครั้งเขาก็มองคุณเป็นคนเชื่อมั่นยึดมั่นถือมั่นในใจตัวเองสูงมากนะคะพลังงานธาตุลมเมถุนตุลกุมด้วยนะคะเขาบอกว่าคุณเป็นคนแกร่งฉลาดมีไหวพริบเป็นเด็กก็เด็กที่แบบค่อนข้างที่จะมีการตัดสินใจของตัวเองอย่างมั่นใจแล้วก็หนักแน่นมากและก็พร้อมด้วยคุณอาจจะดูเป็นคนเหมือนดื้อรั้น ด้วยพลังงานณตรงนี้นะคะอาจจะค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองด้วยในบางเรื่องนะคะ นะบางเรื่องบางราวนะคะอาจจะเป็นคนขี้สงสัยอยากรู้อยากเห็นนะบางทีก็ถึงขั้นแบบอยากรู้อยากเห็นจนสร้างปัญหาทะเลาะกันเกิดขึ้นได้ด้วยนะพลังงานใบแรกนะคะทุกท่านนะ พลังงาน justice คุณเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่ตรงไปตรงมาพูดจาตรงๆไม่อ้อมค้อมเป็นคนที่รักในความยุติธรรมบางคนอาจจะจบด้านกฎหมายพลังงานตรงกับคนที่เกิดลัคนาราศีตุลได้ด้วยนะคะเป็นคนตรงไปตรงมาซื่อสัตย์และคุณไม่ชอบการโกหกหลอกลวงคุณอาจจะมีการเขามองว่าคุณต้องเค้นต้องถามเหมือนดูลักษณะบางทีก็มองเป็นจุกจิกจู้จี้นะการอยากรู้อยากเห็นจนมองเป็นลักษณะกลายเป็นจุกจิกจู้จี้ด้วยพลังงานนะตรงนี้คือคุณอาจจะเป็นคนที่เคยผ่านอะไรมาหย่าร้างปัญหาเรื่องการนอกใจที่ผ่านมาโดนคนรักหักหลังแล้วคุณก็อาจจะคิดเขาอาจจะคิดอย่างนั้นคุณก็เลยอยากรู้บางสิ่งบางอย่างที่ถามเข้าไปอย่างตรงๆว่าคือคุณไม่ต้องการคำนอกใจหรือคุณมีใครอื่นอยู่กับใครอะไรยังไงอย่างเงี้ยหลังจากคุยกันล่าสุดนะคะเขามองว่าคุณเป็นคนที่แบบนะอยากรู้สงสัยแล้วก็ถามบางสิ่งบางอย่างจนบางครั้งเขาเองก็อาจจะเหมือนต้องคำตอบหลีกเลี่ยงเพื่อไม่อยากทะเลาะไม่อยากมีปัญหาด้วยเช่นกันดูสิ แล้วเขามองคุณเป็นคนอย่างไรอีกนะคะพลังงาน Three of Wands พลังงานสามไม้เท้าพลังงานธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นี่เห็นไหมคะ Three of Wands คือเขามองคุณว่าเป็นคนที่แบบเขาก็พยายามอธิบายว่าไม่มีอะไรนะเนาะเขาพยายามบอกว่า เขาก็มีคุณคนเดียวแล้วทุกอย่างเขาก็อยากให้คุณรู้ว่าแพลนอนาคตทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็มีแค่คุณไม่ได้มีใครแล้วเขามองว่าคุณเองก็ยังไม่ค่อยจะเชื่อใจในเรื่องตรงนี้ด้วยพลังงานธาตุไฟเมษสิงห์ธนูออกมาเด่นชัดมีเลข3เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เขามองว่า บางทีบางอย่างคุณอาจจะ ถ้าไม่ได้ดั่งใจหรือเป็นคำตอบที่คุณยังไม่เชื่อใจยังไม่ไว้ใจเขามากมาย พลังงานแบบไม่เชื่อใจไม่ไว้ใจ เขาอยากให้คุณแบบว่าให้เชื่อในสิ่งที่เขาพูด นั่นก็คือความจริงนะคะ เขาบอกว่าเขาก็ยังสงสัยอยู่ว่าที่เขาอธิบายบอกคุณไปทั้งหมดคุณยังสงสัยยังไม่เคลียร์ด้วยนะที่เขาแบบสัมผัสได้ครั้งล่าสุดนะคะ พลังงาน Eight of Swords พลังงาน8ดาบ เห็นไหมคะ พลังงานธาตุลมเมถุนตุลกุม เขามองว่าคุณแบบค่อนข้างที่จะคิดมากคิดกังวลพอสมควร จนบางครั้งเขาเองก็กลัวว่าคุณจะไม่อยากจะไปต่อกับเขา กลัวจะบล็อกเขา บล็อกช่องทางพูดคุย บล็อกช่องทางออนไลน์ บล็อกความรู้สึก เขากลัวเขาคิดว่าคุณแบบบางสิ่งบางอย่าง เขากลัวในการผูกมัด ในการยึดติดนะคะบางสิ่งบางอย่างจนเกินไปด้วย พลังงานณตรงนี้นะคะ โอเค พลังงานอัศวิน เหรียญนะคะ Nine of Pentacles นะคะ คนที่เกิดในธาตุดินมังกรพฤษภกันด้วย เขาบอกว่ามองว่าคุณเป็นคนจริงจังในความสัมพันธ์ในครั้งนี้มากเลยอะนะคะ คุณเป็นคนที่จริงจัง เซนซิทีฟคิดมาก คิดกังวล และคุณก็กลัวแบบว่าบางสิ่งบางอย่างเขาเข้ามาหลอกมาลวงมาเป็นผลประโยชน์อะไรกับคุณหรือเปล่า เข้ามาด้วยความที่บริสุทธิ์ใจรักคุณจริงๆไหม เพราะบางทีเขาก็มองว่า คุณอาจจะทำเหมือนว่าลักษณะเขาไม่สนใจคุณนะเขาเมินเฉยอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่เขาสัมผัสได้ที่คุยกัน นั่นเขาอยากจะบอกคุณว่าเขาไม่ได้แบบเป็นเหมือนที่คุณคิดนะเขาก็ยังมีแค่คุณคนเดียวอยากให้คุณรับรู้ สิ่งที่เขามองคุณล่าสุดนะคะ ในสายตาของเขาคือ เขาไม่เคยคิดที่จะด้อยค่าคุณหรือนะทิ้งคุณให้อยู่ข้างหลัง ทิ้งคุณให้เครียดให้กังวล บางสิ่งบางอย่าง เขาอาจจะมี เรื่องบางสิ่งบางอย่างที่เขาต้องเคลียร์โดยเฉพาะเรื่องการเงินการงานของเขานะคะ ที่เขาอยากจะบอกกับคุณ เขามองว่าบางทีคุณจริงจังมากเกินไปหรือเปล่าให้คุณปล่อยวางบ้างนะคะความสัมพันธ์ตรงนี้ แน่นอน ความสัมพันธ์ต้องมีความจริงจังจริงใจอยู่แล้วใช่ไหมคะ King of Cup เขารู้สึกว่าเขารู้แหละ เขาเข้าใจว่าคุณรักเขาห่วงเขานะคะ คุณรักเขาห่วงเขา และคุณค่อนข้างที่จะชัดเจนกับเขามาก เป็นรักทางไกลได้ด้วยดีลกับต่างชาติต่างศาสนาต่างประเทศ ต่างจังหวัดต่างอำเภอได้หมด คนที่ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเจอกันอ่ะ เขาก็มองว่าคุณเองคงจะรักและใส่ใจเขานั่นแหละค่ะ คุณกลัวว่าเขาจะโกหกเขามีคนอื่นแบบปิดบังซ่อนเร้นอะไรคุณอยู่หรือเปล่า แต่เขาก็ยังจะบอกคุณเช่นกันนะคะ ว่าเขาก็รักคุณคนเดียวเช่นกัน เขารักและเขาคิดถึงคุณแค่เพียงคนเดียวนะ สิ่งที่เขามองคุณในสายตาของเขาคือเขาแบบเอ็นดูเข้าใจในสิ่งที่คุณทำทั้งหมด เขาไม่ได้อะไรไม่ได้ติดใจอะไรมากมาย เขาอยากบอกว่าให้คุณไม่เครียดไม่ต้องไม่เครียดไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้นนะคะ มาดูใต้สำรับด้วยค่ะ พลังงานใต้สำรับคือ The Hierophant พลังงานตรวจคนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภได้ด้วยนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่เก่ง มีความรู้ความสามารถฉลาดปราดเปรื่อง บางคนอาจจะเป็นทนายความผู้พิพากษา จบด้านกฎหมายเป็นครูบาอาจารย์ มีลูกน้องมีบริวาร มีคนรู้จักเยอะ เขามองว่าคุณ เป็นคนมีความรู้ความสามารถนะคะ สามารถแบบทำอาชีพเก่งได้หลาย ๆ อาชีพด้วย เขาภูมิใจในตัวของคุณนะเขาภูมิใจในตัวของคุณ และเขารู้สึกดีกับคุณมากเลย เขามองไปถึงว่า คุณเป็นรักของเขารักแท้ทางจิตวิญญาณ รักแท้ที่เขาตามหา รักแท้ที่แบบ จากกันไปนานแล้วเพิ่งได้กลับมาเจอกัน ประมาณนี้ด้วยเขามองคิดแบบนั้น เขาเองก็อยากจะบอกคุณนะคะว่า ทุกอย่างเขาจริงจังจริงใจกับคุณ เขาไม่ได้มีใครอื่นนะที่เขาฝากบอกมาคือคิดถึงมีแค่คุณคนเดียวนะพลังงานณตรงนี้คิดว่าตรงและใช่เป็นคำทำนายของคุณก็น้อมรับคำทำนายเม้นไลค์แชร์ repost คลิปนี้กับช่องพี่หมอคอยทุกคนโชคดีมีความสุขสวัสดี